ตอนนี้เราอยู่กันที่ แหลมฉบังครับ จังหวัดชลบุรีนี่เองครับผม ก็อยู่แถวๆโซนท่าเรือครับ หลังคาแห่งเนี้ย เขาบอกว่า สามสิบ กว่าปีละ ซึ่งเราจะมาแก้ปัญหาเกี่ยวกับหลังคารั่วนะครับ ของโรงงานแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศหน้างานด้านบนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ นี่ก็เป็นลักษณะรอยต่อของหลังคานะครับ เห็นไหมครับ ช่วงรอยเป็นเหมือนขยับเขยื้อนได้นะครับ อ่าเวลาฝนตกหรือบางจุดเนี่ยมันมีการเผยอขึ้นมาเนี่ยน้ำก็สามารถที่จะซัดแล้วก็ซึมเข้าไปได้นะครับทำให้หยดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตามหัวน็อตอย่างนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับเสื่อมสภาพนะครับเห็นไหมครับเป็นรอยแตกแล้วผมไม่ทราบว่าเขาอะไรมาทาไว้นะนานๆไปไหมครับมันจะเป็นรอยแตกแบบนี้แล้วแล้วน้ำมันก็จะซึมเข้าไปนะครับเพราะว่าอาจจะหมดสภาพแล้วนะฮะเรื่องของบนหลังคาแห่งนี้นะครับ ก็ซึ่งเป็นหลังคาของโรงงานแห่งนี้ ซึ่งเกิดปัญหาเรื่องของหลังคารั่วนะครับหลังคาที่เขาใช้เป็นหลังคาประเภทแบบหนานะครับ เป็นหลังคาเหล็กเมทัลชีทแบบคลิปล็อกนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งคุณผู้ชม เรากำลังทำการล้างล้างเอาฝุ่นคราบตะไคร่พวกนี้ออกให้หมดก่อน เดี๋ยวจะล้างเสร็จเนี่ยเดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการใช้ตัวผลิตภัณฑ์เบซิลนะครับหรือกันซึมชนิดพิเศษของ Trison ลูกค้าสามารถซื้อไปใช้เองได้นะครับ ไปติดตั้งเองได้ แก้ปัญหาเองได้สำหรับในพื้นที่น้อยๆนะครับ และไม่สามารถเอ่อที่จะ แบบว่าลูกค้าแบบไม่ต้องจ้างทีมช่างที่มีราคาสูงๆก็ได้นะครับ แล้วก็ปัญหาที่เกิดเนี่ยเรื่องรั่วก็เป็นเรื่องของตามหัวน็อตต่างๆ ที่ลูกยางอาจจะหมดสภาพนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัวแผ่นใสด้วยเราก็ได้ทำการล้างโค้ดวางผ้าอะไรเรียบร้อยหมดแล้วอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเป็นขาวๆเส้นๆต่างๆ แล้วก็ตามจุดต่างๆนี่ก็คือหัวน็อตโอเค โอเคครับก็หมดขั้นตอนประมาณนี้ครับเดี๋ยวครั้งหน้ามีงานที่ไหนต่อเดี๋ยวผมจะ พาทุกท่านไปทำความรู้จักในการแก้ปัญหาหลังคาแต่ละประเภทนั้นแก้กันยังไงนะครับแล้วก็ รู้เรื่องของตัวผลิตภัณฑ์เบสซิลนะครับหรือกันซึมชนิดพิเศษของ Trison ให้ลูกค้า ได้นำไปใช้กันได้นะโอเคเดี๋ยววันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ